เวลานั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จจากอุรุเวลาเสนานิคม ตำบลที่ตรัสรู้ไปสู่อิสิปตนมฤคทายวัน เพื่อโปรดปัญจวัคคีย์และโปรดพระยสะและชฎิลสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวาร และเสด็จเข้าสู่กรุงราชคฤห์ เพื่อโปรดพระเจ้าพิมพิสารตามปฏิญาณที่ทรงให้ไว้ เมื่อเสด็จผ่านมาทางราชคฤห์ สมัยเมื่อแสวงหาโมกขธรรม ได้รับวัดเวรุวันสวนไม้ไผ่เป็นอารามสงฆ์แห่งแรกในพระพุทธศาสนา แล้วข่าวกระฉ่อนทั่วไปทั้งพระนครราชคฤห์และเมืองใกล้เคียงว่า ทรงได้อัครสาวกซ้ายขวาคือพระธรรมเสนาบดีสารีบุตรและพระมหาโมคคัลลานะเป็นกำลังสำคัญ ในเวลาเย็นชาวนครราชคฤห์มีมือถือดอกไม้ธูปเทียนและน้ำปานะมีน้ำอ้อยเป็นต้น ไปสู่อารามเวรุวัน เพื่อฟังพระธรรมเทศนาและถวายน้ำปานะแก่พระภิกษุสงฆ์ พระเจ้าสุทโธทนะทรงส่งทูตมาเชิญพระผู้มีพระภาค เพื่อเสด็จกลับพระนคร แต่ปรากฏว่าทูตเก้าคณะแรกไปถึงแล้ว ได้ฟังพระธรรมเทศนาเลื่อมใสศรัทธา ขอบรรพชาอุปสมบทและมิได้ทูลเชิญพระพุทธองค์ ต่อมาถึงทูตคณะที่สิบ ซึ่งมีการุทายีมหาอมาตย์เป็นหัวหน้า ไปถึงวัดเวรุวัน ขอบรรพชาอุปสมบทต่อพระผู้มีพระภาค แล้วจึงทูลอาราธนาพระพุทธองค์ตามพระดำรัสของพระพุทธบิดา พระผู้มีพระภาค มีพระอรหันต์ขีณาสพจำนวนประมาณสองหมื่นเป็นบริวาร เสด็จจากกรุงราชคฤห์สู่นครกบิลพัสดุ์วันละโยชน์วันละโยชน์รวมหกสิบวัน ในระหว่างทางได้ประทานพระธรรมเทศนาโปรดประชาชน ให้ดำรงอยู่ในคุณวิเศษต่างๆตามอุปนิสัย จนกระทั่งถึงนครกบิลพัสดุ์ พระพุทธบิดา เตรียมรับเสด็จพระพุทธองค์ โดยสร้างวัดนิโครธารามถวายเป็นพุทธนิวาส การเสด็จมาของพระพุทธองค์ครั้งนี้เป็นที่ชื่นชมโสมนัสของพระปริยุรญาติยิ่งนัก เพราะเป็นเวลาเจ็ดปีแล้วที่พระองค์จากไป โดยพระญาติมิได้เห็นเลยแม้แต่เงาของพระองค์ วันรุ่งขึ้น พระผู้มีพระภาคเสด็จออกบิณฑบาต ผ่านมาทางปราสาทของพระบิดา พระเจ้าสุทโธทนะทอดพระเนตรเห็นแล้วรีบเสด็จลงไป จับชายจีวรของพระองค์แล้วกล่าวว่า สิทธัตถะ ทำไมเจ้าจึงทำอย่างนี้ ตระกูลของเจ้าน่ะเป็นคนขอทานเลย สักยวงศ์น่ะไม่เคยทำเลยเจ้าทำให้วงของพ่อเสียซะแล้ว บ้านของเจ้าก็มีทำไมจึงไม่ไปรับอาหารที่บ้านล่ะ เจ้าเดินขอทานชาวบ้านอยู่ พ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พ่อน่ะเป็นจอมคนในแผ่นดินนะเป็นกษัตริย์ ลูกมาทำตนเป็นขอทานไปได้ มหาบพิตร เสียงนุ่มนวลกังวานจากพระโอษฐ์พระผู้มีพระภาค บัดนี้อาตมภาพ ไม่ใช่สักยวงศ์แล้ว อาตมภาพเป็นอริยวงศ์ เป็นพุทธวงศ์ พระพุทธเจ้าในอดีตทุกๆพระองค์ ทรงกระทำอย่างนี้ทั้งนั้น อาตมภาพทำเพื่อรักษาวงศ์ของอาตมภาพมิให้สูญหาย สำหรับบ้าน อาตมภาพก็ไม่มี อาตมภาพเป็นอนาคาริกมุนีผู้ไม่มีเรือน ช่างเถิดสิทธัตถะ เจ้าน่ะจะเป็นวงอะไร จะมีเรือนหรือไม่มีเรือน พ่อไม่เข้าใจ แต่เจ้าน่ะเป็นลูกของพ่อ เจ้าจากไปเจ็ดปีเศษเนี่ยพ่อคิดถึงเจ้าสุดประมาณ พิมพาหรือก็คร่ำครวญถึงแต่เจ้า ราหุลล่ะก็มีบิดาเหมือนไม่มี เวลานี้น่ะเจ้าจะต้องไปบ้าน ไปพบลูก พบชายา และก็พระญาติที่แก่เฒ่า ว่าแล้วพระเจ้าสุทโธทนะ ก็นำเสด็จพระพุทธองค์ไปสู่พระราชวัง ถวายขาธนียโภชนียาหารอันประณีตสมควรแก่กษัตริย์ พระผู้มีพระภาคแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระบิดา จนได้สำเร็จเป็นพระสกทาคามี พระนางมหาประชาบดีโคตมี พระน้านาง ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน แล้วเสด็จกลับสู่นิโครธาราม